ทรงดีดี เห็นแล้วอยากได้บ้างเป็นสีนี้ โอ๊ย จะได้ถ่ายไหมเนี่ยอันเนี้ย สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับสแตนบอยเออ โดน Facebook แบนแล้วสิเราอ่ะว้ายบ๊ายบาย
เฮียโชว์ตูดตลอด
อ่ะทำไมคันนี้มันถึงต้องเป็น แคมเดี่ยวเทอร์โบครับ
เราเลือกไม่ได้
ฮะ
เลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้
<laughs> ซื้อรถมาเป็นอย่างนี้
จริงไหมเนี่ยซื้อรถมาคือเขาวางเทอร์โบมาแล้วเหรอ
ใช่วางเทอร์โบมาเสร็จหมดแล้ว
ตอนแรกมันไม่ใช่สีนี้ใช่ไหม
ใช่ตอนแรกมันก็เป็นแบบทรงทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราแค่มาเก็บ
อ่า
detail แล้วก็ทำทรงใหม่แล้วก็เปลี่ยนข้างนอกใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แต่มันดูเป็นเหมือนแบบเป็น signature ของคุณเหมือนกันนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กลายกลายเป็นใหม่เลยอะไร
ทำไม Stand Boy ต้องเป็นสีนี้เพราะว่า อี เอฟ ก็เป็นสีนี้
คิดไม่ออกว่ะ <laughs> เพราะว่าผมว่าไปสีอื่นแม่งดูไม่ใช่อ่ะเพราะว่าคนจำภาพอะไรไปแล้วอ่ะ
อ่าคนจำภาพ อี เอฟ ไปแล้ว
อะไรประมาณนั้น
มันก็เลยจะต้องเป็นคันนี้เขาเรียกสีอะไรอ่ะสีซูบารุป่ะ
อ่าถ้าสี เอ็ก วี อ่ะผมเห็นแล้วว่ามันเป็นแบบมันมันคนละเฉดกันเลยอ่ะอันนี้มันจะสว่างกว่า
มาคนละเฉด อันนี้จะสว่างกว่า
ใช่ผมก็เลยผสมบิดขึ้นมาให้มันเป็นแบบเป็นรูปแบบของผมเองอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
แต่แต่ไม่ใช่ว่าจะมีผมแค่คันเดียวนะมันก็
อ่ามันก็มัน
เออ
ไป เอ้ย โวยวายซะด้วยแล้วอ่ะ
ไวๆจัดเลย
แป๊บนึงนะพักพักกูก่อนนะ
ได้ได้ได้
นี่ครับรถพี่นนท์นะก็เลย รถพี่นนท์ก็เลยเป็นสีนี้ โอ๊ย จะได้ถ่ายไหมเนี่ยอันเนี้ย ก็คุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะมามาแล้วมาแล้วเป็นไงล่ะมาแล้ว อ่าหลังพายุ ฝนฟ้าคะนองผ่านไปแล้ว
มีการ
อ้าวแล้วแบบว่าอนาคตเราจะแต่งแนวไหนอีกไหมหรือว่าแบบทำอะไรเพิ่มไหมอ่ะคันนี้
คันคันนี้คือเก๋เอ่อ จบแค่ตรงนี้พอ
จบแค่ตรงนี้พอ
ใช่ไปเล่นอย่างอื่นต่อดีกว่า
ไปเล่นเฮ้ย
เออเฮ้ยไม่ไป
คุณจะบอกนะ
ไม่ใช่ไปเล่นหำดิ <laughs> พูดเล่น
แน
ล้อเล่นล้อเล่นไปเล่น
่
ไปหาอะไรเล่นใหม่
อ่าก็แค่
ใช่
อ้ากูไม่ได้แม่งเลย
ไอ้ถูกที่พี่มาเนี่ยมาถ่ายไหม
เออเอ้ย เอาเป็นว่าคันนี้จบประมาณนี้แล้วแล้วถ้าสมมติคนน่ะอยากติดตามคันนี้ติดตามได้ที่ไหน
ใช่ ก็ Facebook ผมเลยชื่อนนท์ชนะชัย
อ่ะ นนทนชัย
ก็คือภาษาอังกฤษ
และแฮชแท็กอ่ะ
อ่า แฮชแท็กก็สันบอยเนี่ยใช่
ง่ายๆนี่ Stand Boy ก็เจอสามดอคันนี้กับ
ใช่
อี เอฟ
เอียบอีกคันหนึ่งก็เป็นชายเตี้ยๆสีเดียวกัน
อ่าก็สีเดียวกัน โอเคขอบคุณมากพี่นนท์ครับ
ได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครับพาดูรอบรถครับผม รถพี่นนท์ทรงดีดีเห็นแล้วอยากได้มาก